เอาให้ขอ
ธรรมดา P hook แล้วก็ hook P hook มีเพิ่มแค่ C sharp minor hook ก็เป็น
อ๋อมันต้องนั่นใช่ไหม
พี่ฮุกคือ
เออแค่นี้แล้ววน แล้วพอไป hook ก็จะเป็น A F sharp minor C sharp minor B A เออ แล้วตอนจบก็ยกนิ้วกลางออก ช่างใครพอช่างใครอ่ะยกนิ้วกลางออก เออ แล้วก็เล่นเตดเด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 ดเออ มันก็เหมือนเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งอะ
แต่โจเล่นคอร์ดตรงโซโล่ไม่ได้อะ อ๋อโจยังไม่ได้แกะไม่เป็นไร
ดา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  A
มัน
ดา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 
พี่เจ ดื้อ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 
เป็น A B
A นี่ A
A
พี่เจเพลงนี้มันเป็นอันนี้ก่อนนะ G minor ก่อนแล้วเป็น
ท่อนโซโล่เป็น
A นะแล้วก็ค่อย C แล้วก็ B
F เป็นไอ้นี่ ตะแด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  เป็นจับคอร์ด F sharp minor เลื่อนไปเฟส4เออแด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 แล้วก็ A แดแดแด
โจลองขีดคอร์ดนะ
เออ
ไม่ใช่
จบด้วย E อ่ะ
เป็น A ก่อน A แล้วก็
B B
แล้วก็ B
แล้วก็ B
บีไหน
อัน B
อ๋อเป็น A A B E แล้วก็ขึ้นไป B แล้วก็ลงมา E แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
A แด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 
เอาใหม่ขอใหม่ได้ไหม
เอาไหม A E B แล้วก็ E
กลับมา E อันสุดท้ายอ่ะ
แล้วก็ E ไหน
เออ ยับไปเลย ฮุก
เอาใหม่ดิ
เอาใหม่ได้ได้
ตื้อตรงโจตื้อดื้อก่อนได้ปะติว
โจลองไนี่ดิจับ F sharp minor แต่เลื่อนไป fret 4เออ เอาไหมเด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  เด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  เอาพร้อมกันดิ
หนึ่งสองสาม
เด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  A ไม่ได้ C sharp minor
A แล้วก็ C sharp
A C sharp แล้วก็
เมื่อกี้
B แล้วก็ E
แป๊บนึง G sharp minor ก่อนไอ้ที่พี่เจมบอกว่าจับ F sharp minor แล้วเลื่อนไป
อันแรกอ่ะ
fret 4อ่ะ
แล้วก็เป็น A
เอาใหม่ดิ
G sharp อันนี้ G C
G sharp minor A C sharp minor B
พี่เจมส์ตื้อ
เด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  เอ้ยไม่ใช่ จับยังไงอ่ะ
ก็เฟสสี่ ไง
F sharp minor จับตรงไหน
ขึ้นไปอันหนึ่ง
นี่
F sharp minor
อันแรก
เลือก
เป็น G
F sharp ก่อน F sharp minor ก่อน F sharp minor จับดิ
เออขึ้นไปเฟสสี่
เออ ไม่ต้องเอานิ้วกลางเอานิ้วกลางออกเออ
แล้วก็ไปเฟสสี่
แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยอะไรกดดิ
แล้วก็ G
เออนี่ F sharp minor เลื่อนไปเฟส4
ก็เนี่ยที่เล่นเมื่อกี้
เออเนี่ย G sharp minor
หนึ่งสองสาม
เลื่อน A C sharp minor C sharp minor ก่อน
C sharp
C sharp minor แล้วก็ไป B
กลับมาที่เดิมอ่ะนะ
C sharp minor อยู่ไหนเออแล้วก็ไป
อยู่นี่
B
G A C sharp minor B แล้วก็ E
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึง
ย้ำไปเรื่อย A เออ ได้ยัง
โอ้ย
จำได้ไหมโจทำได้เลย
หนักเลยว่าหนักกว่าเก่าอีก
มันเบื่อแล้วลูกอ่ะ
ไม่
ตื้อดื้อ
ลองซ้อมก่อนลองซ้อมก่อน
ซ้อมมาสองคนอ่ะ
เอาตั้งแต่แรกเลยพี่จิมมา
โอ้ยไม่เอาเอาท่อนก่อนที่เป็น โซโล่อะจะหากว่ามากไป ถ้าหากว่ามากไป
ไปเลย
ทิ้งไป ไม่สนไม่ทำคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง
เอานี่ พอจะโซโล่อะเตอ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 ดูตรงนี้
สนใจ
นี่ตัวนี้
อย่าไปเสียเวลาไม่
แล้วก็ไป E
ไหนอันนี้เหรอตรง
ต้องมาทน
เออเตอเตอ
นี้เหรอ
เพราะเราไม่ควรจะเป็น
เตอเตอเริ่มตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือดีดเตอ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 ยาวๆอ่ะ แต่นี่ไม่ต้องดูเพราะโจดีดอยู่แล้วใช่ไหมโจก็ไปดูเตอเตอเตอตรงนี้เลย แล้วไปอย่างนี้แล้วก็มานี้
ดีขับรถไหวไหมลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะเป็น
ฮะ
บไว้ ช่างใคร เอาเริ่มแล้วใช่ไหมโจก็เว้นไว้เลยเดี๋ยวพี่กดเองก็ได้เนี่ย เอาใหม่หนึ่งสองสามควรจะแบกรับไว้ ช่างใคร ถ้าหากว่ามากไป
ไอตอนตึงตึงอ่ะโจเล่นก็ได้ C sharp minor เล่นยาวๆเลย หรือโจปกติโจดีดไม่ใช่เหรอเออเนี่ยตรงช่วงเนี้ยเล่น
อืมเล่นแค่สี่อ่ะ
C sharp ให้จิ๊บก็ได้
อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้
เฮ้ย เริ่มท่อนก่อนติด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 ิเอาท่อนตั้งแต่แรกอะ
ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ช่างใคร
C sharp minor
นี่
ก็เนี่ยดูดิพี่เจเปิดให้ดูเนี่ยตอนติ้งเนี่ยไอจิ๊บเนี่ยไอจิ๊บติ้งติ้งเนี่ยคือตัวนี้
เล่นยังไงอะ
ก็ดีทีเดียว
สี่จังหวะอ่ะเอาใหม่เพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้
หรือไม่ก็
ช่างใคร
สับไปเลย ไม่ก็สับไปเลยแต่มันดีทีเดียว
ไม่ใช่ละ
ไม่ได้กดอย่างนั้นอ่ะ
เล่นยังไงอะ
โจต้องเล่นดีดสี่ครั้งอ่ะ
ดีดสี่ครั้งยังไงอะ
อ่ะเราลองดิ จิ๊บเล่นดิ
อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ช่างใคร สาม
ดีดเหมือนตอนเนี้ย
หากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนกันว่าเรามาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสี เวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ฉันใคร
แบตหมด ใช่เหรอ
พ่อ แบตเหลือ5
นะ
iPad ไม่น่าทันอ่ะ
แบตหมด
มีแบตสำรองไหมจ๊ะ
พ่อขอโทรศัพท์พ่อถ่าย
ใช่
เอา
เออ กดหยุดก่อนถ่ายหน่อย
มันจะยากนักวะ
เอ้ยพอเร็วๆโทรศัพท์แบตหมด
นี่มันถ่ายแล้ว มันพอไลฟ์สดอยู่
เอาถอดออกเลย
เอาของพี่เจมส์
ก็ของเจมส์ว่าให้มันดูนี่
เอาโทรศัพท์พ่อเลยไม่เอาใหม่ดิ เอาตั้งแต่
อ๋อ
หากว่า
ของพ่อ memory เต็มจอ
ไม่ตี
ไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บอีกแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ฉันใคร
ดีคอร์ดอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอโจ้เห็นพี่เจมส์จับอย่างเงี้ย
C sharp C sharp minor
นี่ใช่ไหม
เออไม่ก็นิ้วก้อยด้วยดิ
เอาใหม่อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ฉันใคร
C sharp
A C sharp
G A C B E
แล้ว B อ่ะ B คือตรงนี้
B หลังจาก C แล้วก็ E
G sharp minor
G sharp A C
A C sharp minor แล้ว B ไม่ดูละเปิดให้ดูก็ไม่
เอาแล้วโจไม่ดูล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที
ดู ก็ถึงบอก
อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ ฉันใคร
เริ่มผิดเลย
ผิดที่เดิมเลยอ่ะ
G A C B E
แต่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  G แต่
อ่ะ
เอาใหม่
แต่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 
เอาตั้งแต่ตื้อๆใช่ไหม อย่า